ค่ะตอนนี้กำลังรอหมออยู่นะคะ มีคำถามกับคุณหมอเยอะเลย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Mayday Story นะคะ
Story นะครับผม วันนี้ก็เพิ่งไปหาหมอนะมานะครับ
ใช่
รู้สึกว่าดีใจมาก ดีใจแล้วก็โล่งใจนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นอยู่ในระหว่างกระบวนการ แต่ว่าผลที่ได้ก็คือ เขาเรียกว่า อะไรดีอะเขาเรียกว่า
ก็คุณหมอบอกว่าในวันแรกที่
อ่า
กระตุ้นไข่นะคะเรานัดเมย์มาเช็คผลอัลตราซาวด์ใช่ไหมคะหลังกระตุ้นไข่ไปแล้ว4ใบคุณหมอก็กุมขมับนะคะเพราะว่าไข่เมย์เนี่ยโตช้ามาก
อืม อืม
ทีนี้ผลของตัวอ่อนนะคะที่พอดีว่าวันนี้มาเอา มาเหมือนกับว่าฟังผลนะคะ เพราะว่าคุณหมอจะนัดเช็คเรื่องท้องอืดด้วย
อืม
สรุปว่าผลก็คือได้เกรดได้ตัวอ่อนนะคะเกรด AA หรือว่าที่พี่เหน่งเรียกว่าถ้าเป็นคะแนนก็คือ A บวก
A บวก A สองตัว
ก็คือคะแนนดีดีสุด ประมาณ8ตัวอ่อนนะคะ
ซึ่งแปดตัวอ่อนนี่พี่คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ FC คือ วันที่มาเก็บไข่วันนั้นน่ะก็เมย์เขาก็จองโรงแรม ชื่อ The Egg The Egg
ตอนนั้น
เมย์เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเลย
แล้วมันเป็นสัญลักษณ์อะเลข8 infinity ไง
เออ Infinity เราผมก็คิดแล้วโอ้โหแบบว่าล็อตนี้ เหมือนกับว่าอ่ะเราเชื่อในพ่อปู่เนาะเราเชื่อในพ่อปู่แล้วทีนี้เนี่ยพี่คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยเก็บไข่เนี่ยไข่ที่ดีๆเนี่ยน่าจะแปดใบ พี่เดาเลยนะ
เนาะ
อ่าแล้วเมย์ก็เออทำไมเหรอพี่บอกเมย์เลขแปดนี่ก็เลขพ่อปู่ไงเลขแปด แล้วทีเนี้ยโรงแรมเป็นเลขแปดใช่ไหมแล้วก็โรงแรมชื่อว่า
อืม
The Egg Egg ที่แปลว่าไข่
ไม่ เลข8ไม่ใช่เอกเอท
เออ eight นั่นแหละ eight ที่แปลว่าเลขแปดแต่ว่าชื่อมันพ้องกันไง
อ๋อ
ชื่อพ้องกัน เอกเอกเอกไงเออ
คือดีใจ
<laughs> คุณหมอจนบอกว่าโอ้แกตบท้ายนะ FC แกตบท้ายว่า
คุ้ม
คิดว่าจะไม่คุ้มเลยเนี่ย
เพราะว่าคือ เนื่องจากไข่เมนน่ะกระตุ้นแล้วมันโตช้ามากนะคะไม่ใช่ว่าช้าอย่างเดียวแต่คือช้าแบบที่โหลห้องอะไรอย่างเงี้ยหมอก็คิดว่าน่าจะแบบใช้แท้งที่ว่าแช่ตัวอ่อนนะไม่คุ้มเพราะสล็อตหนึ่งมันจะได้ประมาณ11ตัว
ใช่ อืม
ทีนี้พอออกมาปุ๊บก็คือใช้แน่นแล้วก็
เกิน
จริงๆอะเกินอีกแต่ว่าอีกแท้งหนึ่งอะคือมันเป็นเกรดไม่ค่อยดีก็เลยไม่เปิดก็คือใช้แค่แท้งเดียว
อ่า เป็นเกรด C เป็นเกรด C คือตอนเนี้ยไข่ที่ออกมาเนี่ยเขาทำการ ICSI ก็คือปฏิสนธิใช่ไหมครับผม แล้วทีนี้เนี่ย เขาจะเลี้ยงไป 5 วัน แล้วก็ดูวันที่ 5 ว่าไข่ใบไหน ได้เกรดดีก็จะเอาใบนั้นอ่ะมาทำการตรวจความสมบูรณ์ของ ตัวอ่อน
ใช่
เราได้ทั้งหมด
ถ้าเป็นวันที่5ก็คือ ได้เกรด AA 8ใบ
8ใบ
แล้วก
เกรด B ก็มี
็ เกรด AB
AB ก็มี
1ใบ แล้วก็เกรด
อ๋อ 1ใบ
BB อีก2ใบค่ะ ก็คือ
เออ
Day 5เนี่ย ได้ทั้งหมด 8 9 10 11 11 นะคะ 11 ตัวที่แบบว่า
11 ที่เหมาะที่จะนำไปทำ
ที่จะเอาไปวางในผนังมดลูก
ไปวางได้
ใช่
แล้วทีนี้เนี่ยส่วนที่เหลือเขาก็บอกว่า เดี๋ยวรอดูวันที่6กับวันที่7ก่อนว่าจะมีการพัฒนาไปไหมเพราะว่า จริงๆแล้วเราต้องการแค่10ตัวนี้แหละแต่ทีนี้เนี่ยหมอบอกว่าต้องทำให้จบเคส ก็จะดูไปว่าจนถึงวันที่
จนถึงประมาณ Day 6พรุ่งนี้
Day 6แล้วก็มี Day 7ด้วยเพิ่นบอกอยู่
คุณหมอก็เลยจะส่งคลิปในการเจริญเติบโต ที่เกิดจากการผสมไข่ของเมย์กับเชื้อพี่เหน่งนะคะ เป็นวิดีโอให้ตั้งแต่วันที่1จนถึง
เป็นใสๆวุ้นๆใช่ไหม
ใช่ใช่เขามันจะมีเป็นวิดีโอการแตกตัวใช่
กลมๆอ๋อ
น่าจะอีก2 วันคุณหมอจะส่งมาให้นะคะ
คุณหมอบอกว่าขอจบเคสก่อนก็คือเหมือนกับว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้จบเคสทุกตัวไปก่อนแล้วก็จะส่งคลิปวิดีโอให้
ค่ะ
ก็โอเคครับประทับใจ
ค่ะวิธีการของเมย์ก็เลย
จบที่คำว่าคุ้มค่า
<laughs> แบ่งตรวจโครโมโซม5ตัวนอกนั้นคือไม่ตรวจก็คิดว่าถ้าสมมุตินะคะ5ตัวไม่ผ่านโครโมโซมเลยอันนี้ worst case นะ ก็ยังมีตัวอ่อนที่ยังดีๆที่ยังไม่ตรวจโครโมโซมนะที่จะได้ลองใส่เข้าไปในผนังดู
แย่ที่สุด อีก5 ตัว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการตรวจโครโมโซม เขาก็ใส่ไปเลยแต่ว่าพอดีมีวิทยาการสมัยใหม่มา
อืม
เหมือนพอมีเรื่องใหม่ๆมาแล้วก็อยากจะทำให้ถึงที่สุด
ค่ะ
ก็ได้ตรวจไปนี่ก็4ใบ ค่าใช้จ่ายก็ถือว่าสูงนะ FC สูงอยู่ ตกใบละ 5ใบก็ตกแสนหนึ่ง
ไปแล้วประมาณ 20,000ใช่ อันเนี้ยเฉพาะค่าตรวจโครโมโซมนะคะยังไม่รวมค่าตั้งแต่แรกนะ <laughs> ตั้งแต่แบบว่าหาหมอมา3 เดือนก่อนค่ายงค่ายาแล้วก็มาค่ายากระตุ้นอีกแล้วก็หาหมอ คือระหว่างมาจนถึงวันเนี้ย
อ่า
ก็หมดเป็นหลักแสนอยู่
หมด ไม่ใช่หลักแสนหลายแสน
เออ <laughs> ประมาณนั้น
หลายแสน
แล้วมาบวกค่าตรวจโครโมโซมแล้วก็
โครโมโซมต่างหากอีกแสนหนึ่ง
แต่ว่าช่วงใส่ตัวอ่อนเนี่ยมันจะไม่แพงมากมันจะมาตกที่ครั้งละ30,000 40,000ประมาณนี้แล้วแต่คน
ใส่แฝดได้เลยใช่ไหม
ก็ได้นะ
อ่า
อืม
โอเคก็เดี๋ยวดูก่อนนะ FC ว่าเป็นยังไงแต่ว่าใจก็คิดว่าจะใส่คู่ไปเลยนะครับ FC
ก็แอบเล่านิดนึงเนาะตอนนั้นที่วันที่1พฤศจิกาใช่ไหมคะเป็นวันที่เมย์อะเริ่มดมยาสลบเพื่อที่จะทำการเก็บไข่เนาะ
ครับ
พยาบาลเนี่ยเขาเห็นเมย์เก่งแบบรู้สึกกลัวกังวลอะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนเมย์คุยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย
อืม
พยาบาลเนี่ยเกิดวันนี้พอดีเลยอะไรเงี้ยแล้วเซลล์ไข่เราอ่ะเขาจะปฏิสนธิวันนี้หนูก็เลยบอกว่า
อ๋อ วันที่หนึ่งพอดี
อ๋อ เดือนเกิดคุณพ่อเขาพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ย พยาบาลเขาบอกอ๋อเหรอคะดีเลยเนาะเซลล์เกิดในเดือนเกิดคุณพ่ออะไรอย่างงี้
ก็เลยสงสัยว่า
อืม
ดีขึ้นนะครับผมมีพลังนะฮะ
พี่เด่งเขาจะดีใจเพราะว่า ถึงอนาคตมันจะไม่ผ่านหรือไม่มียังไงแต่ว่าในกระบวนการที่สุดตรงนี้แล้วอ่ะคือใช้หนึ่งแท้งคุ้มก็คือใช้เต็มหนึ่งแท้ง
คุ้มมาก คืออย่างที่ผมบอกว่า อะไรก็ตามถ้าถึงแม้ว่าไม่ประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดนะ แต่เราทำดีที่สุดแล้วในทุกขณะนะผมในทุกขณะกระบวนการ
อืม
เราอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะผม
ค่ะ
ส่วนอนาคตเนี่ยให้เป็นเรื่องของหมอถ้าหากว่าทำไปปุ๊บปุ๊บทำพยายามทำดีที่สุดแล้วเราดูแลตัวเราดีที่สุดแล้วทำไปทำไปทำไปแล้วตอนท้ายที่สุดเนี่ยไม่ติดอะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นพรหมลิขิตไปแล้วกันว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราได้ดูแลเข้ามา ก็
จนถึงระดับเซลล์
จนถึงระดับเซลล์แล้ว จนถึงระดับเซลล์แล้ว
<laughs> เซลล์ 5 วัน
เซลล์5 วัน
มีลูกเป็นระดับเซลล์5วัน
ก็ถือว่า เรามีบุญกับเขาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมก็
ในอนาคตเนาะ
อยากให้ ในอนาคตก็อยากจะให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นวิทยาทานกับ FC ใครที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็จะได้เห็นเราเป็นตัวอย่างว่า
ค่ะ
คุณเหน่งคุณเมย์เขาทำนะพยายามทำแต่ว่าก็ไม่ติดอะไรประมาณนี้แต่ถ้าติดมันก็เป็นเรื่องดีแล้วก็
แต่คืออยากให้ติดมาก
ต้องอยากให้ติดอยู่แล้ว <laughs> นี่ผมให้ดูได้เนี่ยเขาก็จะมีมาเป็นใบมาประมาณนี้
อันนี้มันยังไม่ค่อยเต็มกระบวนพี่เหน่งใช่
อ๋อยังไม่เต็มกระบวนการ โอเค
ค่ะ
ก็จะประมาณนี้ครับติดไหมโอ้ผมไม่รู้ว่าผมเล่าไปเรียงในคลิปผมเองก็ขอพ่อปู่ไว้นะผมขอพ่อปู่ไว้ ก็ได้มาเกรด A A 8 ใบ ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างที่พ่อปู่อาจจะพูดมาก็ได้อาจจะส่งมาก็ได้ว่า นี่นะช่วยแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ไม่อยากจะให้ปู่ช่วยอีก
อาจจะ อาจจะทางใดก็ทางหนึ่ง เมย์ก็เลยขออีกรอบนึงนะครับ
หนูขอรอบเดียวกับพี่แต่หนูขอคนละอย่าง
ขอให้จบเลยใช่ไหม
กับพี่
คือตอนนั้นน่ะลุ้นไง FC ตอนนั้นน่ะลุ้นก็เลยขอไปทีละขยักขยักนะ FC ขอทีละขยัก ก็ คิดว่า ตามสถิติแล้วเนี่ยคือถ้าหากว่าตัวอ่อนออกมาได้ดีขนาดเนี้ย ถ้าได้ครึ่งหนึ่งซึ่งตามสถิติก็จะประมาณครึ่งหนึ่งก็จะได้เหลือ3ตัวอ่อน ที่จะผ่านใช่ไหม
ที่ตรวจนะแต่ที่ไม่ตรวจก็มีอีกประมาณเท่าไหร่อะอีกหกก็เป็นเก้า
อีก 6 ก็เป็น9เหลือครึ่งหนึ่งก็ประมาณ4 5
ค่ะก็ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนของการเตรียมผนังมดลูกนะคะซึ่ง คุณหมอเนี่ยให้ดูก่อนว่าโครโมโซมที่ตรวจเนี่ยมันตรวจแล้วมันเหลือน้อยไหมถ้ามันเหลือแค่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการตรวจมาเพิ่มเพื่อให้มันเหมือนกับ ทำให้มันแคบลงเนาะเพราะเรามีตัวอ่อนที่ผ่านโครโมโซมน้อยหรืออะไรทำนองนั้น แต่ว่าถ้าโครโมโซมผ่านเยอะเนาะผลจะออกวันที่21นะคะ ก็จะเริ่มใส่ตัวอ่อนเลย ลองใส่ตัวอ่อนเลย ช่วงระหว่างที่เตรียมผนังมดลูกเนี่ยก็สิ่งสำคัญคือเรื่อง2อย่าง 4อย่าง <laughs> 1ห้ามกังวล ห้ามเครียด
อย่าเครียด
อันเนี้ยคือ กังวลกับเครียด กังวลกับเครียดเนี่ยห้ามไปจนถึงใส่ตัวอ่อนเลยนะ คือพยายามอย่าให้มันมีเยอะ
อืม อืม
สิ่งที่เมย์ต้องเพิ่มเองนะ ที่เมย์ไปศึกษานะคะ แล้วก็มีพี่แนะนำมาด้วยนี่ก็คือ ต้องออกกำลังกายเยอะกว่านี้แล้วก็
อืม
ให้นอน4 ทุ่มประมาณเนี้ย คือเรื่องออกกำลังกายกับเรื่องนอน
อืมอืมอืม
ต้องแบบว่าเป๊ะขึ้นก่อนใส่
อืม ก็โอเคแล้วก็เรื่องกินหวานกินอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ก็งดหวานก็พยายามงดไปเลยจนกว่าจะทำเสร็จกระบวนการ
พยายามงด จริงๆมันก็ดีกับสุขภาพด้วยนะครับ FC ผมอย่างผมเนี่ย พองดหวานเนี่ยรู้สึกว่ามันเบาตัวขึ้นเบาตัวขึ้นนานๆกินได้แต่ว่าถ้ากินทุกวันก็ไม่โอเค ร่างกายมันจะหนัก โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตนะครับข่าวดีแบบ confirm
เรียกว่าเป็นข่าวดีของขวัญให้ในวันเกิดพี่เหน่งละกันพรุ่งนี้
ไปเจอคุณหมอ ของขวัญวันเกิดของผมเลย พรุ่งนี้วันเกิดวันที่7ของผมถือว่า อย่างน้อยก็ได้เห็นละนะครับได้มีลูก
ลูกเกรดดี
เกรด A แล้วเนี่ย8ใบเนี่ยนะครับตัวอ่อน8ใบเนี่ยอย่างน้อยก็เลี้ยงมา 5-7 วันแล้วเนี่ย 5-6 วัน นะครับแล้วก็มี
5 วัน
ตัวอ่อนเล็กๆอีกเยอะแยะมากมายเลย เนาะ โอเคก็ถือว่าเราได้ร่วมทำบุญกันมาแล้วกันเกิดมาชาตินี้
5 วัน
5 วัน โอเคโอเค ก็ นะครับ ท้ายที่สุดอะไรก็จะเกิดก็ต้องเกิดนะครับมันอยู่ที่พรหมลิขิตด้วยส่วนหนึ่งนะครับพรหมลิขิต โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ Mayday Story สวัสดีครับ